ออกมาเต้นเอา้าออกมาเต้นถ้าอยากได้ก็ต้องได้ใช่ไหมล่ะไปพ,พกพรูคืูผิวซอนจางมีนาเลิกสร้างปัญหาสักทีนั่นก็ให้พวกเรามีห้องชมรมเต้นสิครครูถ้าอยากไปเต้นแบ๊กอัพให้ใครกนล่ะออมจองังหวาถ้าเป็นนักเต้นเด็กยัวไม่ก<อ>่งแล้วนี่ผิวซอนก็กินหมดแล้วชิ่เดนี่เจอกันที่ดาดฟ้าหลังเลิกเรียนสอนพวกเราด้วยดิ เชลิเดอร์ทำไมรู้ไม่หาทางล่อพวกที่อยากเต้นมาหมุนไปหมุนไปวิธีการคือพวกเราจะเต้นเชียร์แบบดิสโก้ไงไม่มีเพลงโชว์เหรอโชว์เหรอเพลงของกิบวลจุนเหรอโชว์นะเหรอทางชิเปิดไห์ออพวกเราจะเชียร์ให้สุดใจ ฉันมาเพื่อเชียร์ตัวฉันเองและเพื่อทุกๆคนสาวสายแดนซ์เชียร์วีดบึ้ม19ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์